สืบสานศาสตร์โบราณโทร 0816513034 สนับสนุนโดยนรรัตน์อะไหล่และอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยาม
ค่ะกลับมาพบกับเบรกที่2ของรายการสืบสานศาสตร์โบราณนะคะก็เป็นเรื่องการพยากรณ์ที่รอคอยค่ะเกี่ยวกับ เรื่องของดวงจีนปีเดือนวันยามต่างๆแล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องของครอบครัวคู่ครอง ค่ะเชิญอาจารย์เลย
ค่ะ คือจริงๆเมื่อวานนี้ก็ครอบคลุมนะคะว่าในเรื่องของ
ค่ะ
ละกานี่คือทิศอสูรแต่มันยังมีอื่นๆอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีทิศเบญจภูตที่พูดถึงที่มันจะทำให้เกิดการกระทบกระเทือนกับครอบครัวถ้าหากว่าไปแตะต้องตรงนั้นนะคะคำว่าแตะต้องเนี่ยก็หมายถึงเจาะขุดซ่อม
ค่ะ ค่ะ
นะเจาะขุดซ่อม ปกปากปกปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจะไปขูดเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้คือมันเหมือนกับขูดผิวเนื้ออะไรเงี้ยนะถอนฟันอะไรมันย่อมกระทบกระเทือนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็จะทบทวนนะคะว่า ทิศ อสูรคือตะวันตก ถูกไหมคะทิศอสูรนี่เป็นทิศที่อย่างที่บอกว่าห้ามกระทบเพราะจะก่อให้เกิด เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นนะคะแต่เบญจภูตนั้นมันก็มีบอกอีกเหมือนกันนะคะทิศเบญจภูต คือทิศเราจะใช้ระบบดาว9ยุคในการวัดนะคะคือหมายเลข5ซึ่งในปี 2554 นี้เบญจภูตจะอยู่ทางด้านทิศตะวันออก เป็นปีเถาะเลยอะค่ะเบญจภูตคือคำว่าไปอ่านว่าเราต้องระมัดระวังการกระทบกระทั่งทั้งตะวันออกและตะวันตก
อืมอืมอืม
แต่มันคนละอย่างกันทิศอสูรนั้นเลวร้ายกว่า
ค่ะ
แต่ตะวันออกถ้าไปยุ่งกับมันมากครอบครัวจะมีปัญหา
ค่ะ
นะคะ อันนี้คือบอกว่าห้ามกระทบเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งธาตุดิน
เริ่มตั้งแต่หลังตรุษจีนเป็นต้นไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อสำคัญนะในปีต่อไป55ต่อ55เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นด้านตะวันออกเฉียงใต้ เบญจภูต
ค่ะ
มันจะต่อกันเลยออกแล้วก็ออกเฉียงใต้งั้นต้องจดจำไว้ให้ดีทีเดียวนะคะ
ค่ะก็ตามฟังอาจารย์ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวอาจารย์คอยบอก
ค่ะ ก็ คือที่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเป็นเรื่องแปลกอยู่อย่างนะคะทิศที่มีกำลังมากในปีนี้นะเรียกว่าทิศลักสือเนี่ยนะคะในปี 2554 ก็อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้มันใกล้กันมากเลยเพราะฉะนั้นคงต้องระวังนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วข้อสำคัญปีเถาะเราเรียกว่าปีไทยสวยอีกดังนั้นตะวันออกปีนี้เลยมีความหมายเยอะมากคือตะวันออกมีทั้ง คำว่าไทยสวยเป็นทิศที่เหมือนกับว่า ทิศผู้ใหญ่
อืม
นะคือทิศที่เป็นหลักทิศที่มีความเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้ากระทบแล้วจะกลายเป็นทิศที่เบญจภูตคือห้ามกระทบ
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้คือทำก็ปรับตั้งแต่ตอนนี้เลย
ก็คือ จัดตอนนี้รีบทำจัดวางให้ดีไว้เลยแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอีกแล้ว
ใช่เพื่อจะได้โชคลาภบารมีมีอะไรทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
และหรือจะเลยเถิดไปทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ทำให้เกิดมีความ เรียกว่าสดชื่นมันเป็นปีของไม้ใช่ไหมคะมันเป็นไม้ดอกออกผลฤดูใบไม้ผลิคือทำให้ดีเลย
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ค่ะคำว่าอย่าไปกระทบอย่าไปอะไรนี่คือหมายถึงว่าอย่าทุบอย่าต่อเติมแต่ว่าถ้าเรา
นะคะ
ในระหว่างที่เราอยู่ไปเนี่ยค่ะถ้าเราจะจัดตกแต่งอะไรให้สวยงามตลอดเวลาอย่างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะคืออย่าไปขูด
อย่าไปทุบโป๊กโป๊กตอกนู่นตอกนี่อะไรอย่างนี้
<laughs> ค่ะ คือได้ข่าวได้ยินบอกว่าอาจารย์ขาไม่ได้ทุบไม่ได้ตอกนะคะแล้วทำไมมันเกิดเรื่องอ้าวเราไปดูอ๋อเขาขูดนะคะเขาขูดติดวอลเปเปอร์ใหม่ <laughs> อันนี้มันขูดผิว
อ๋อ อย่างนั้นก็ไม่ได้ คืออย่า กระทบกระเทือนแต่ว่าเอาสมมติเอากระถางต้นไม้ไปวางอย่างบางเบาอะไรอย่างนี้ ได้อยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆค่อยๆย่องๆไปใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะก็เอาเป็นว่า คือให้ระวังกันแล้วกันนะคะด้านตะวันออกกับตะวันตก
ค่ะ
นะคะแต่ว่าตะวันออกหรือออกเฉียงใต้ให้ตกแต่งตั้งแต่ตอนนี้
พอดีกำลังทำบ้านค่ะกลัวเสร็จไม่ทันตรุษจีนแล้วถ้าทางทิศตะวันออกแล้วทำไม่สวยนี่
ทำไปก่อน ทำไปก่อน ทำไปตอนนี้ก่อนแต่ว่าอย่าไปเริ่มต้นใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คือผู้ง่ายก็ต้องระวังอ่ะ
ค่ะ
เพราะถ้าหากว่าเราระวังตรงนี้ได้มันก็สบายใจไปแต่ถ้าเกิดมันจำเป็นจริงๆนะมันมีฤกษ์หนึ่งเขาเรียกว่าฤกษ์ปลอดภัย
ค่ะ
นะคะคือฤกษ์ปลอดภัยอันนี้เนี่ย ในปฏิทินจีนทุกอันจะเขียนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิทินฤกษ์มงคลของท่านอาจารย์เกรียงไกรนี่จะบอกเลยว่าฤกษ์ปลอดภัยเนี่ยใช้ได้ทุกคนทุกทิศ
ค่ะ
นะคือวันไหนเป็นฤกษ์ปลอดภัยเราใช้วันนั้นเลย
อืมต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้นด้วย
นะคือ ไม่ใช่ค่ะเริ่มต้นในวันนั้นแต่ 1ปีใช้ได้เพียง1สถานที่เท่านั้น
เริ่มต้นได้ใช่ไหมคะ โอ
คือหมายว่าเราจะใช้ฤกษ์ตรงนี้อ่ะคุณสันติการบอกแต่เอาตะวันออกตะวันตกเอาให้ดีเอาฤกษ์ปลอดภัย
้ ค่ะก็เลือกให้ดี
แล้วหลังจากนั้นไม่ใช่ปลอดภัยอยู่เรื่อยๆเอาที่เดิมอะไรเงี้ยไม่ได้ค่ะสถานที่หนึ่งก็ใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้น
อืมค่ะ
นะคะ อ่ะทีนี้ปรากฏว่าเราจำเป็นหาฤกษ์ปลอดภัยไม่ได้เลยนะคะมันจะมีอีกวันคือเทียงอีกกุยยิงนะคะคืออันนี้ก็หมายถึงว่าจะซ่อมแซมอะไรต่ออะไรก็ใช้ฤกษ์อันนี้เขาเรียกว่าฤกษ์มงคล
ก็ดูจากปฏิทินจีนได้เช่นกัน
ไปจีนจะบอกเทียงอีก
ค่ะ
กุยยิง แล้วก็มีอีกฤกษ์หนึ่งนะคะที่แก้โทษอสูรได้ นะหมายความว่าสมมติว่าเรา วันนั้นมันต้องตอกต้องอะไรเงี้ยหรือตรงอสูรเป๊ะเลยเนี่ยจะใช้ฤกษ์ของเรียกว่าเทพจันทราก็ได้นะคะซึ่ง จะบอกไว้นะคะว่าวัน จันทราหรือสุริยันจันทราที่สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างในการปลอดภัยที่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ยคือวันที่17เมษายนกับวันที่4มิถุนาเท่านั้น
ช่วงสงกรานต์กับกลางปี
4มิถุนาจดเอาไว้นะคะเพราะว่าหลังจากนั้นเดี๋ยวต้องมาว่ากันใหม่
ค่ะ 17 17เมษายนแล้วก็ 4 มิถุนายนถ้าจะทำอะไร
4 มิถุนา ถ้าจะต้องทำในทิศตะวันตกตะวันออกนะคะตะวันตกตะวันออกนะอันนี้คือปลอดภัยทำได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้ากำลังทำบ้านอยู่ทำตั้งแต่ตอนนี้ให้เสร็จเกิดไม่เสร็จค่อยไปว่ากันใหม่อีกทีนึง
กำลัง กำลัง กำลังคิดว่าวันนั้นคงจะเป็นวันที่หนวกหูแน่นอนเลยนะคะอาจารย์ 2 วันเมื่อกี้
ทุกคน ต่อกันหมดเลยนะคะ ทีนี้ไหว้ตรุษจีนปีนี้นะปกติเนี่ยเลิกที่ไหว้ทั่วไปเนี่ยจะนิยมไหว้วันชิวอิกซึ่งเรื่องของตรุษจีนเนี่ยจะไปพูดตอนใกล้ตรุษจีนอีกทีหนึ่งตอนนี้ขอพยากรณ์เอาเป็นราย
ค่ะ ค่ะ
ปีไปเลยนะคะ
ค่ะ
แบบทั้งปีไปก่อนนะคะเพื่อความเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างคือก่อนอื่นเนี่ยคุณต้องจับตะวันออกออกเฉียงใต้ก่อนวันที่ 3กุมภาพันธ์นะคะเพราะว่าหลังวันที่3เป็นวันตรุษจีนแล้วอ่ะคือทุกอย่างมันต้องโอเคแล้วอ่ะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งวันตรุษจีนในปีนี้เนี่ยจะเป็นวันที่เป็นการเริ่มต้น ที่ เขาเรียกว่าเป็นวัน ที่เป็นปีเดือนวันยามซึ่งจะมีการพยากรณ์บอกได้ทั้งปีคือเราถือว่าเหมือนวันเกิดของปีอะค่ะ
ค่ะ
คือวันคนเราเกิดวันไหนในปีเดือนวันยามตรงนั้นจะบอกทั้งชีวิต
อืม
ปีหนึ่งเริ่มต้นตรงไหนมันก็จะบอกตลอดปีอีกเหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ในวิธีการพยากรณ์แบบง่ายๆนะคะ งั้นวันตรุษจีนเนี่ยจะเป็น เดือนเขาเรียกว่ากี้ทิ่ว นะเดือนฉลู
เดินขาด
วันตรุษจีนเนี่ยมันเริ่มต้นซึ่งจริงๆแล้ววันที่3กุมภาพันธ์เนี่ยยังเป็นวันที่ยังไม่ได้เปลี่ยนศาสตร์นะคะ
อ๋อ ค่ะ
คือวันตรุษจีนเนี่ยเขาจะมีวันเปลี่ยนศาสตร์ก็คือวันลิบชุนนะซึ่งมันจะเป็นคนละวันกันเพราะฉะนั้นเมื่อเปลี่ยนศาสตร์แล้วมันจะขึ้นเดือนขานเพราะฉะนั้นเดือนเนี่ยมันจะตรงกับเดือนกี้ทิ่วเดือนทิ่ว
ค่ะ อ๋อ เดินทิว ค่ะ
วันก็ทิ่ว
อืม
นะคะ คือลักษณะแบบนี้แต่ว่าตัวปีเนี่ยมันจะเป็นปีที่เปลี่ยนปีมันยังอยู่ที่ปีอิงอยู่มันยังไม่ได้เปลี่ยนพอวันรุ่งขึ้นถึงตรุษจีนมันถึงจะเริ่มเพราะฉะนั้นวันที่มันจะเริ่มปีกระต่ายจริงๆคือวันที่4กุมภาพันธ์
ค่ะ อ๋อค่ะ
วันตรุษจีนยังไม่เริ่มเพราะนั้นเวลาเรานับเนี่ยเรานับในวันที่3ที่4เนี่ยปนกันเวลาพยากรณ์นะบอกท่านที่พยากรณ์ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอวันเปลี่ยนศาสตร์ปั๊บวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นเดือนและวันเสือในขณะที่ปีมันจะเปลี่ยนเป็นปีกระต่ายปีเถาะนะคะ
ถอด
เพราะฉะนั้นในวันที่เราเริ่มต้นวันชิวอิกนะคะวันตรุษจีนเนี่ยที่มันเริ่มต้นด้วยฉลูนะมันเป็น ดินเป็นธาตุดิน
ค่ะ
เป็นปีที่ปีนี้ ดินจะสั่นสะเทือนเป็นปีที่เหมือนกับว่า
อืม
ดินดุค่ะ
ค่ะ
นะคะดินดุคำว่าดินดุเนี่ยคุณสันติการถ่ายเองได้ไหมคะดินดุนี่คือยังไง
ก็ แผ่นดินไหว แผ่นดินถล่ม หรือว่าดินแยกทรุดอะไรอย่างนี้ก็นับหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะดินถล่ม
ค่ะ
ดินแยกดินทรุดและมีดินแฝงที่ ระวังอย่างยิ่งที่มันจะเกิดปัญหาใหญ่คือเขื่อน
อืมค่ะเพราะว่าดินเขื่อนก็คือเป็นดินที่อุ้มน้ำเอาไว้
นะคะคือเขื่อนอันนี้ ค่ะ ค่ะทีนี้ความหมายของดินเนี่ยมันจะมีอยู่สองทิศคือตะวันออกเฉียงเหนือกับตกเฉียงใต้
ค่ะ
แล้วก็ทิศกลาง ใช่ไหมทั้งหมดเนี่ยจะเกี่ยวพันกับครอบครัวเศรษฐกิจการแข่งขันการค้าขายดังนั้นปีนี้เป็นปีที่การแข่งขันค้าขายนั้นแรงมาก
ค่ะ
นะคะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังเป็นเกี่ยวกับทิศที่อยู่ในวัยต้นคือคนที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยจะอายุน้อยลงไป นะแล้วการเรียนและการศึกษาที่สูงขึ้นเนี่ย
อืมเริ่ม อืม
มันจะกลายเป็นการศึกษาที่ธรรมดาเช่นจบปริญญาตรีเรื่องธรรมดาไปละทุกคนจะต้องถีบตัวเองแข่งให้สูงขึ้นสูงขึ้นปริญญาโทปริญญาเอกจะเยอะขึ้น
ค่ะ อืมคือจบ ปริญญาตรีจะเริ่มก็จะเริ่มหางานยากขึ้นก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมเรียนต่อกันไป
ใช่ค่ะ เหมือนกับเป็นการแข่งขันด้วยเอาความรู้มาสู้กันนะคะ
ค่ะ แล้วก็ต้องรีบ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 เรียนรีบรีบจบ มาทำงานด้วย
ทำนองนั้นเพราะฉะนั้นอายุก็จะน้อย
ค่ะ
ลงไปนะคะคือการเริ่มต้นของปีเนี่ยแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยดินจะหายไปส่วนหนึ่ง บ้านจะทรุดง่ายมากคือจะเป็นปีที่แบบว่าตึกทรุด มีการสร้างตึกใหม่มีการก่อสร้างทั่วๆไปเป็นปีที่มีการก่อสร้างขุดอุโมงค์ใต้ดินเยอะนะหรือมีการสร้าง
ค่ะ มีการขุดอุโมงค์ใต้ดินอะไรอย่างนี้ ค่ะ
ดินที่จะหมายถึงการคมนาคมยานพาหนะรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
ก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของรถไฟ
อืม
นะคะยานพาหนะรัฐวิสาหกิจรถก็จะออกมาในรูปของรถคันเล็กๆเหมาะสำหรับวัยทำงานจะออกมาเยอะที่สุด
ค่ะ เป็นซิตี้คาร์
ใช่ค่ะ นี่คือวิธีการทำนายอย่างง่ายๆเลยนะคะคือดูจากนะวันเดือนปี
ค่ะ นี่คือโอ้โหอาจารย์ค่ะอันนี้นี่เหมือนเป็นอาจารย์บอกเทรนด์ล่วงหน้าแล้วอะค่ะ
ค่ะ
คือใครจะเริ่มทำธุรกิจนี้ฟังวันนี้ก็จะจับทางถูกแล้วว่าเทรนด์มันจะไปทางไหน
ค่ะ แล้วก็ของงานเด็กๆเนี่ยเด็กๆจะเป็นตัวบอกเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าเด็กจะนิยมไปทางไหนเนี่ยเศรษฐกิจมันจะแห่ไปทางนั้นสมมติว่าอย่างปีที่ผ่านมาไปทางเกาหลีใช่ไหมคะ
ค่ะ ไปกระแสเกาหลีค่ะ
ทีนี้ก็จะไปเกาหลีทีนี้มันจะกลายเกาหลีนิดๆนั่นจะ
มันจะยังไงนะคะอาจารย์
กลายเกาหลี
ไปเกาหลีไปเกาหลี
<laughs> คล้ายๆคือมันจะผสมออกจีนออกญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อกลับมาจากคือจีนกับญี่ปุ่นได้อยู่
มันจะอยู่แถบนี้แหละค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเคยอยู่แถบนี้กันพักหนึ่งไต้หวันญี่ปุ่นเลยแล้วก็ไปเกาหลีพักนึงมันจะกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะคราวนี้จะกลับ ไปที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งจะมีแฟชั่นถุงเท้าแฟชั่นหมวกกระโปรงสั้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปที่ญี่ปุ่นแล้วค่ะ
เมื่อ ไหร่เขาจะกลับมา แล้วเมื่อไหร่เขาจะกลับมาเป็นตัวเราเป็นคนไทยเป็นเด็กไทยกันสักทีอะคะอาจารย์
ตอนนี้เราต้องกลับก่อน
<laughs>
<laughs> คือแฟชั่นมันจะไปทางด้านนั้น แล้วจะบอกทิศทางของเศรษฐกิจว่าใครจะมาลงทุนด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะความหมายที่อาจารย์กำลังจะบอกนะเพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดเนี่ยจะมีอย่างเช่นรัสเซียนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม
จีนเกาหลี
ค่ะ
นะหรือว่า ทางญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการลงทุนในประเทศไทยค่อนข้างจะมากเลยนะคะแล้วก็จะลากยุโรปตอนออกทางด้านกลางเนี่ยเข้ามาด้วย
มาลงทุนในไทย ค่ะ อย่างนี้แปลว่าเศรษฐกิจเรา น่าจะดีขึ้นแรงงานเราน่าจะดีขึ้นเพราะว่าต่างประเทศมาลงทุนในบ้านเราเยอะขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะมันจะมี คือตะวันออกเฉียงเหนือกับตกเฉียงใต้หรือว่าในตรุษจีนเนี่ยที่มันจะบอกเหตุก็คือว่า เนื่องจากมันเป็น ปีที่จะเข้าฤดูกาลของ คือทางจีนเนี่ยเราถือว่าปีฉลูนะคะปีเถาะปีขาปีขานปีเถาะแล้วก็ปี มะโรงทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในเขตของฤดูใบไม้ผลิ
ค่ะ
นะคะอยู่ในเขตของ ความหมายแฝงว่าฤดูใบไม้ผลิคือหมายถึงไม้ที่ออกดอกออกผลแต่ปรากฏว่าวันตรุษจีนอะไรก็แล้วแต่มันไปเกี่ยวพันกับดินกับทอง
อืม
ซึ่งมันเป็นการพิฆาตกัน
อืม
ดังนั้น การพยากรณ์เลยก็พยากรณ์ว่าของทั้งหมดเนี่ย ราคามันตั้งสูงแต่มันจะลดราคาลงเพราะคนไม่มีกำลังซื้อเงินเดือนก็สมมติเงินเดือนขึ้นแต่ของมันแพงขึ้นมันกลายเป็นว่าเงินเดือนเราเท่าเดิมหรือลดลง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยจะกลายเป็นเสมือนหนึ่งสภาวะเงินฝืด
ก็จะเหมือนแล้วก็เหมือนกับเฟ้อขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เฟ้อนี่เกิดที่ประเทศอื่นแต่ฝืดมันอยู่ที่เรา
อืม
คืออาจารย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะไปเกี่ยวกันไหมนะแต่สรุปแล้วอันเป็นว่า ของเนี่ยราคาไม่แพงคือมันลดราคากันตลอดอะไอ้นู้นลดไอ้นี่ลดเรากลายว่าคนไม่ซื้อละพอเทรนมาใหม่ๆ
ค่ะ
new arrival ไว้กระจุกหนึ่งพอไม่3 เดือนต้องลดละ ถึงจะขายออกเพราะคนจะมีกำลังซื้อเท่านี้พอลดลงใช่ไหมหมายว่ากำลังน้อยลงแต่ปริมาณมากขึ้นของคุณภาพก็จะลดลง
ค่ะ
จะเป็นลักษณะนั้นมาเปลี่ยนเร็วมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
สมมุติว่า ฐานเราใช้ถ่านวิทยุเงี้ยนะคะมันเคยใช้ถ่านได้8 ชั่วโมงมันจะเหลือแค่2 ชั่วโมงเพื่อที่จะไปซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
มันจะลดคุณภาพลงลักษณะแบบนั้น
ค่ะ
นี่คือเขาเรียกว่าเทรนใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราดูเปรียบเทียบเนี่ยมันก็จะ ในวันที่4ที่มันเปลี่ยนศาสตร์มาแล้วเนี่ยนะคะซึ่งมันจะตรงกับปีจริงของมันและปีตะวันออกเนี่ยนะคะมันกลับไป เป็นวันเสือ นะเดือนเสือ ดังนั้นเราถึงแปลรวมกันไงว่าดินดุ
อืม
จากที่บอกว่าดินดุนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้านอกจากดินดุแล้วเนี่ยถ้าทองก็ดุ ถ้าทองดุนี่เป็นไงคะคุณสันติการพอทายได้ไหมคะ
ค่ะ ถ้าทองดุเหรอคะก็ต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับโลหะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์แพงอืม
แพง ใช่ค่ะ คือมันจะแพงขึ้น
ทองก็จะขึ้นใช่ไหมคะ
เร่ธาตุเหล็กนะคือจริงๆมันจะเป็นลักษณะที่ว่าการค้นหาเหมืองการทำเหมืองจะมากขึ้นเพื่อค้นหาธาตุพวกนี้มันจะมากขึ้น
หายากมากขึ้น อืม ค่ะ
นะเรียกว่าดุในการแข่งขันในเรื่องของฮาร์ดแวร์ทั้งหมดเลย
อืม อืม
แล้วก็มีการแข่งขันกันชนิดเรียกว่าการทำลายผลประโยชน์กันด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มการพยากรณ์เริ่มดุเดือดมากขึ้น
<laughs> ค่ะเดี๋ยวมันจะ soft ลงนะแล้วมันจะมีอะไรดีๆตามมานะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ติดตามอะไรดีๆกันในช่วงพยากรณ์กันบ้างอาจารย์นี่ตอนช่วงธรรมะอาจารย์ก็จะทำให้เราเย็นใจกันก่อนนะคะใจเย็นๆใจร่มๆกันแล้วค่อยมาฟังพยากรณ์ต่อ
แล้วก็ร้อน <laughs> แต่วันนี้มาเย็นต่อค่ะ
ค่ะกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนรู้เกร็ดสนุกสนุกในศาสตร์โบราณ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์หรือฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม และรับฟังข้อคิดข้อธรรมในพุทธศาสนา ได้ในรายการ สืบสานศาสตร์โบราณ กับอาจารย์แอนสนะอนงคำแสนหวี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มทาง FM 97 MHz